เอหิภิกขุ สวากขาโตธัมโมจรัตถะ พรหมจริยัง ในความหมายก็คือเอหิภิกขุจงเป็นภิกษุมาเถิดสวากขาโตธัมโมก็คือธรรมอันเรากล่าวดีแล้วจรัตถะจงประพฤติ พรหมจริยังก็คือพรหมจรรย์ พระพุทธองค์กล่าวว่าเอถะภิกขโวสวากขาโตธัมโมจรัตถะ พรหมจริยังสัมมาทุกขัสสะ อันตกิริยายะ ตอนที่กล่าวกับพระยสะ ใช้คำว่าเอหิแปลว่าจงมา แต่พอกล่าวกับเพื่อนของพระยสะที่มีอยู่4คนเนี่ย ก็ใช้คำว่าเอถะ จากคำว่าเอหิภิกขุก็ใช้คำว่าเอถะภิกขโว ก็คือเป็นพระภิกษุหลายรูปนะจากภิกขุก็เป็นภิกขโว ของพระยสะเนี่ยก็จะจบตรงที่คำว่า